พูดถึงแน่นอนนะครับพูดถึงผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรแล้ว วันนี้เราก็อยู่กับงานดีๆด้วยนะครับกับงานเปิดบ้านเกษตรนเรศวร AGI Open House สองพันยี่สิบสี่ ครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับผู้ที่จะมาให้รายละเอียดนะครับว่าภายในงานจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ดรเจษฎาวิชาพรครับรองคณบดีฝ่ายบริการวิชาการและสื่อสารองค์กร และก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสุพัฒน์พลชานะครับรองคณบดีฝ่ายวิชาการและประกันคุณภาพทั้งสองท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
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 ผมพูดถึงมหาวิทยาลัยนเรศวรงานเกษตรนี่ถือว่าจัดทุกปีนะครับปีนี้เรามาในธีมอะไรยังไงบ้างครับ
ปีนี้เราอยู่ในธีมของมั่งคั่งปลอดภัยยั่งยืน
ครับ
ครับผม เราเน้นการสร้าง Ecosystem ให้กับลูกค้านักเรียนเกษตรของเรา
อืม ครับ
ซึ่งก็คือหลักๆก็คือนักเรียนนิมัธยมประถมนะครับ
อืม
ให้เขาได้เห็นภาพว่าบรรยากาศการเรียน
ครับ
ในในสาขาของด้านการเกษตรเนี่ยทั้งห่วงโซ่เลยครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ
มันมีบรรยากาศประมาณไหนบ้าง
ครับ
แล้วก็อยากให้เป็น
ครับ
Ecosystem ที่ไม่ใช่แค่นักเรียนนักศึกษานะครับ ก็คือเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการนะครับ
ครับ
นักธุรกิจที่เกี่ยวกับด้านการเกษตรมา visit มาเยี่ยมเยียน
อืม ครับ
ที่บ้านของเรานะครับ เพื่อให้เห็นว่าภาพการเกษตรยังมีอะไรอีกมากมายให้เขาสามารถเรียนรู้และสามารถนำไปใช้ได้
ที่จริงผมอยากให้ยกตัวอย่างดีกว่าผมเชื่อว่าน้องๆเองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เองพอพูดถึงคณะเกษตร
ครับ
อาจจะมองแบบว่าเป็นการไปเรียนรู้ปลูกพืชต้องอาชีพเนี่ยต้องเป็นต้องไปทำนาปลูกข้าวทำสวนกันอย่างเดียวที่จริงแล้วเนี่ยเราสอนอะไรบ้างครับกับคณะนี้อืม
เดี๋ยว
ครับคือจริงๆอ่ะคำถามนี่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าจริงๆคณะเกษตรกำลังพยายามจะเปลี่ยนมุมมอง
ครับ อืม
เรื่องของการศึกษาเกษตรนะครับเพราะที่ผ่านมาเรามองว่าการเรียนเกษตรเนี่ยก็คือแค่ไปผลิต
ครับ อือหือ
พืชปศุสัตว์ประมงแต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงของโลกในทุกวันเนี่ยครับ
ครับ
เนื่องจาก climate change ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นโดยนโยบายของรัฐบาลเองเช่นกันว่าเราจะต้องทำเกษตรแบบทำน้อยได้มาก
ครับ อืม
เพื่ออะไรครับเพื่อประเทศไทยจะได้ก้าวไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูงเพราะเราก็เลยมองว่าถ้าเราจะเริ่มต้นเราต้องเริ่มต้นกับเกษตรยุคใหม่
ครับ อือหือ
เราเลยคิดว่างานปีนี้เป็นปีแรกที่เราจัดธีมใหม่เลยครับก็คือว่าเราจะเปิดให้เด็กเข้าไปในช่วง
ครับ
Open House ของเราเนี่ยคือเราจัดงานตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ จริงแต่วันที่เป็นไฮไลท์สำหรับเด็กมัธยมหรือผู้ปกครองที่อยากไปเห็นว่าถ้ามาเรียนเกษตรนเรศวรเนี่ยจะได้เรียนเกี่ยวกับอะไรเนี่ยจะอยู่ที่วันที่
ครับ อือหือ
สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด
อ๋อครับผม
นะครับ ซึ่งเราจะมีกิจกรรมก็คือว่าในช่วงเช้าของทุกวันนะครับเราจะมีห้องเรียนเสมือนจริงห้องเรียนเสมือนจริงนั่นหมายความว่า reality classroom ครับ
ครับ
ก็คือว่าในแต่ละหลักสูตรของเราเรามีหลักสูตรทั้งหมดแปดหลักสูตร
ครับ
ครับ
หลักสูตรทั้งหมดแปดหลักสูตรของเราเนี่ยนะครับจะครอบคลุมธีมมั่งคั่งปลอดภัยยั่งยืนหมดเลย
อือหือ
นั่นหมายความว่า เราเราพยายามปรับหลักสูตรของเราให้ร้อยเรียงกับธีมนี้ก็คือว่าหลักสูตรของเราก็คือสองหลักสูตร จะเป็นหลักสูตรภูมิศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์หลักสูตรภูมิศาสตร์แล้วก็หลักสูตรทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ครับ อืม
จะดูเรื่องของการจัดสรรทรัพยากร
ครับ
นั่นหมายความว่าเป็นการประเมินว่าเหมาะสำหรับผลิตเกษตรอะไรนะครับส่วนหลักสูตรที่อยู่ในสาขาวิทยาศาสตร์การเกษตรเนี่ยก็คือพืชปศุสัตว์ประมงเกษตรแม่นยำเทคโนโลยีชีวภาพเกษตรเนี่ยจะเน้นเรื่องของการว่าเราจะผลิตยังไง
อืม ครับ
ให้มันได้เยอะ
อือฮึ
โดยที่ได้เยอะนั่นหมายความว่าไม่ใช่ผลิตผลผลิตเยอะอย่างเดียวนะครับก็คือราย
ครับ
คุณภาพ
ได้เยอะ
เอ
รายได้เยอะด้วย
แล้วก็มีคุณภาพ
อ
ครับ
นะครับแล้วก็หลักสูตรวิทยาศาสตร์การอาหารเนี่ยจะมาดูว่าเราจะเพิ่มมูลค่ามันยังไง
ครับ อือฮึ
ใช่ไหมครับเพราะว่าทุกวันนี้ปัญหาของเกษตรเราคือขายของสด
ครับ
แล้วถูกตลาดพ่อค้าคนกลางใช่ไหมครับว่าเราจะเพิ่มมูลค่ายังไง
อือฮึอา ครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยครับหลักสูตรเราก็จะเป็นหลักสูตรทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่จะมาดูว่าแล้วเราจะให้มันทำให้มันยั่งยืนภายใต้การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมยังไงอันนี้คือธีมเราเพราะฉะนั้นห้องเรียนของเราจะมีแปดห้องเรียน
ครับ อือฮึ ครับ
นั้นว่าน้องๆเข้าไปเนี่ยน้องๆสามารถเข้าไปจอยห้องเรียนได้เลยแล้วจะรู้เลยว่า พี่ๆปริญญาตรีที่เขาเรียนอยู่เขาเรียนกันยังไงอาจารย์เขาจะสอนจริงมีพี่อยู่จริง
อืม ครับ อะฮะ
แล้วน้องเข้าไปทดสอบเรียนได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นน้องจะเห็นบรรยากาศว่าถ้าน้องมาเรียนเกษตรที่มอนเรศวรในทั้งแปดหลักสูตรเนี่ยน้องจะได้เรียนอะไรมีทักษะอะไร
ครับ
จบไปแล้วทำอะไรได้บ้างอันนี้เป็นไฮไลท์นะครับ
อืม อันนี้ถือว่าเป็นงาน
ครับ
Open House แบบจริงๆอ่ะ
อ่า ครับ
ผมเคยเห็นงาน Open House ที่เราไม่สามารถที่จะ
เข้าไปร่วมเหรอ
เข้าไปศึกษาหรือว่าลองเรียนที่เขาสอนจริงๆ
ครับ
อืม
เอาเป็นว่าบรรยากาศที่ทุกคนจะได้เห็นนะฮะ คือห้องเรียนที่ไม่ได้มีการจำลองมาก่อน คือหมายถึงว่าเป็นการเรียนการสอนจริงๆเลยนะครับ
อืม
และต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้เราจะเห็นเลยว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันก้าวกระโดดโดยเฉพาะในต่างประเทศ
ครับ
ภาคการเกษตรนี้ถือว่าแรงงานประเทศไทยเนี่ยที่ไปแบบว่าทำงานกันคือได้รับความรู้กับเขาเรียกว่าแนวคิดนวัตกรรมอะไรของภาคการเกษตรในต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะแสดงว่ามหาวิทยาลัยของเราก็พยายาม
ครับ
support เรื่องนี้อยู่ใช่ไหมครับ
เพราะว่าเราอยากเน้นให้
อืม
นักเรียนเราเปลี่ยนภาพ มุมมองใหม่
ครับ
ว่าภาคการเกษตรเราเป็นสิ่งที่เขาต้องให้ความสนใจในอนาคตเพราะว่าอนาคตของเราก็ฝากไว้กับเยาวชนรุ่นใหม่
อือหือ ครับ อือหือ
เพราะว่าภาคการเกษตรมันเป็นสิ่งที่มันมีอยู่รอบตัวเราหมด
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่ใส่ใจเองเราจะให้ใครมาดูแลเนาะเพราะฉะนั้น
นี่เลย
เราก็อยากให้เห็นภาพว่าเอออนาคตเราของเราก็คือด้านอาหารเกษตร
ครับ อือหือ
ครับ
อ่ะพูดถึงในเรื่องของการเรียนการสอนกันไปแล้วนะครับเรื่องของกิจกรรมในงานกันบ้างนอกเหนือจากไฮไลท์ในช่วงนั้นแล้วเนี่ยงานเกษตรของเราครอบคลุมกี่วันแล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ของวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด
ของที่สิบเก้ายี่สิบเอ็ดอาจจะได้นักเรียนครับก็คือมีห้องเรียนเสมือนจริงแล้วก็มี
เราจะเน้นนักเรียนครับ
ครับ
กิจกรรมแข่งขันของเด็ก
อือหือ
นะครับกิจกรรมแข่งขันของเด็กต่างๆนะครับแต่ในระหว่าง
ครับ
สิบแปดถึงยี่สิบสี่เนี่ยเรามีตลาดนัดด้วย
จัดนัด อ่า
อ๋อครับผม
นะครับมีตลาดนัดเกษตรนะครับซึ่งจะมีเ
เป็นไฮไลท์ทุก
นี่มี
ป็นไฮ
ปี
มีทุกปีอยู่แล้ว
ไลท์ทุกปีนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ตลาดนัดเกษตรนเรศวรเนี่ยเป็นแหล่งต้นไม้นะ
ครับ
ครับ
ครับอาหารอร่อยอร่อยนะครับ
อืม
แต่ว่าวันที่ ยี่สิบสี่อ่ายี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยครับจะเน้นที่
การอบ
อ่าการอบรมเพื่อเกษตรกรหรือว่าประชาชนทั่วไปที่สนใจซึ่งหัวข้ออบรมเนี่ยนะครับเราก็พยายามคัดสรรหัวข้อที่มันมันเป็นการนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่ความรู้ใหม่ๆ
ครับ อืม
อ่า
ครับ
เพื่อให้เกษตรกรมีมุมมอง หรือว่าประชาชนมีมุมมองด้านการเกษตรมากขึ้น
อือฮึ
เพราะว่าอันนี้ผมเน้นนิดนึงนะครับ เพราะที่ผ่านมาเวลาทุกคนมาทำเกษตร หรือว่ามาเรียนเกษตรเนี่ยเราจะมองว่าเขาจะออกมาเป็นเกษตรกร
ครับ
แต่เรามองว่าต่อไปเนี่ยไม่ใช่เฉพาะที่คณะเกษตรมอนเรศวรนะครับ เรามองว่าทุกคนต้องเปลี่ยนมุมมองว่าเกษตรเราต้องสร้าง
อืม
นวัตกรเกษตรให้ได้
ครับอืม
นั่นหมายความว่าคือนวัตกรไม่ได้หมายความว่าเขาต้องไปคิดค้นเครื่องมือใหม่ๆแต่อย่างน้อยเขามาเปลี่ยน
ครับ
process กระบวนการในการผลิตใหม่ๆ
อื ม
แนวคิดในการทำการตลาดใหม่ๆนะครับอ่าแนวคิดในการพยายามเพิ่มมูลค่า
ครับ อือฮึ
ในห่วงโซ่ของการผลิตเข้าได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเราเรามองว่าต่อไปอนาคตประเทศไทยจะก้าวไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูงได้เนี่ย
อืม
อืม
เพราะทุกคนต้องยอมรับว่าจริง ๆ เกษตรกรเป็นกลุ่มคนที่เยอะที่สุดในประเทศไทย
ครับ
อืม
แต่ทุกวันเนี้ย จี ดี พี มาจากการเกษตรต่ำ
อืม
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรามองว่าถ้าเราจะยืนอยู่ได้ภายใต้ climate change เนี่ยเราต้องเพิ่มตรงนี้ให้ได้
ครับ
ต้องเปลี่ยนจากเกษตรกรเป็นนวัตกรให้ได้
โอ้โฮ อันนี้ดีมาก
นะครับ
คำนี้นะครับนวัตกร
อ่าแต่รายละเอียดของการอบรมเนี่ยต้องให้อาจารย์เจษฎาให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ
อาอาจารย์พูดเลยแล้วกันครับ รายละเอียดของการอบรม ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยสนใจอยากจะเข้าไปนั่งฟัง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำอากาศ ต้นไม้พืชผล มันแสดงว่ามันมีองค์ประกอบเหล่านี้อยู่ในหลัก
คือปกติทุกปีเรามีการอบรมอยู่แล้วดังนั้นปีนี้เนี่ยเราจะเน้นเรื่องของการสร้างคน
ครับ อืม
สร้างคนคือเรามีวิทยากรเรามีอาจารย์อยู่แล้วก็ทีมวิทยากรที่เป็น
ครับ
connection ในภาครัฐภาคเอกชนมาร่วมให้การอบรม
ครับ
แล้วก็เราเน้นเราเรามี inspiration ก็คือเป็นวิทยากรรับเชิญมาจาก เป็นผู้ประกอบการที่ success นะครับก็คือเต่าเหยียบโลกถ้าเห็นในโปสเตอร์ก็จะมีเรื่องของวิทยากรที่เราเชิญมาก็คือเป็นผู้ประกอบการที่นำเอาผลิตภัณฑ์นี้ออกไปขายแล้วได้รับการเปลี่ยนแปลงนะครับมีเกิด <coughs> การติดตามอย่างเยอะมากแล้วก็ก็คือ
ครับ
ในในในไฮไลท์เนี้ยก็จะทำให้ผู้ประกอบการที่เข้ามาร่วมงานเห็นว่า
อืม
story กุญแจสำคัญในการที่จะสู่นำไปสู่ความสำเร็จ
ครับ
ในการทำธุรกิจคืออะไรอันนี้ก็คือการสร้างคน
อืม ครับ
inspiration คนให้เกิดมุมมองใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วก็ใน
อืม คือต้องมี mindset ที่ดีก่อนเนาะอืม
ใช่ แล้วก็จะมีในเรื่องของเทคโนโลยีเราเปิดบ้านให้ผู้ประกอบการด้านการผลิตอาหารเนี่ยเข้ามาใช้เทคโนโลยีที่อยู่ในแพลตฟอร์ม
ครับ อือฮึ
ในพื้นที่ของคณะ
ครับ
นะครับก็จะมีในด้านการแปรรูปอาหารนะครับการใช้เทคโนโลยีที่นำเอาเครื่องของการฆ่าเชื้อ
อือฮึ ครับ
ในในผลิตภัณฑ์อาหารเข้ามาถ่ายทอดให้กับผู้ประกอบการครับ
อื ม ดีมาก ๆ เลยนะครับ การคาดการณ์กันไว้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรเองเนี่ยที่อยู่ในสายของเกษตรเองด้วยเนี่ยมองว่าในอนาคตเองเส้นทางของการเรียน
อ่า
การเรียนรู้ด้านการเกษตรเนี่ย
อือฮึ
มันจะไปในทิศทางไหนครับในอนาคต อืม อยากทราบเหลือเกิน
เพราะฉะนั้นเอ่อจริงๆด้านการเกษตรในอนาคตเหมือนที่ผมเกริ่นไว้ครับว่าเราต้องลองก้าวไปสู่การเกษตรที่เป็นมูลค่าสูง
อืม ครับ อืม
เพราะจริงๆทุกวันนี้ในเรื่องของทรัพยากรเนี่ยเราได้เปรียบอยู่แล้ว
ครับ
นะครับทีนี้ตอนนี้เราก็เลยมีมุมมองว่าการทำเกษตรต่อไปมันต้องแม่นยำนั่นหมายความว่าต้องรู้ตั้งแต่พื้นที่ทรัพยากรที่เรามีอยู่ว่าดินน้ำอากาศ
ครับ อา ต้องสามารถคำนวณได้อืม
เราเป็นยังไงใช่ครับแล้วมันเหมาะกับอะไร
ครับ
แล้วเราควรจะทำเกษตรแบบไหนใช่ครับ
อืม
แต่ทีเนี้ยนั่นหมายความว่าพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเกษตรเราจะทำแค่ผลิต ผักออกมาขายผลไม้มาขายผลิตปลาผลิตไก่ออกมาขายนั่นหมายความว่าถ้าเราไปดูห่วงโซ่อุปทาน
ครับ อืม ครับ
ของสินค้าเกษตรเนี่ยเราแค่นิดเดียวเองนะครับแค่ประมาณสักไม่ถึง
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เหลือกระบวนการแปรรูปกระบวนการขนส่งกระบวนการค้านั่นอีกยาวมากผมคิดว่าต่อไปเกษตรอาจจะต้องเกษตรกรเองอาจจะต้องเปลี่ยนตัวเอง
ครับ อืม ครับ
นะคือเราต้องมองยาวขึ้นอย่าแค่ผลิตขายตรงนี้อย่างเดียวเราจะทำให้มันเพิ่มมูลค่าได้ไงก็คือที่เขาเรียกว่าห่วงโซ่คุณค่าเพราะเรามองว่าต่อไปเนี่ยในการศึกษาไม่ว่าจะเป็นคนที่มาเรียนด้านเกษตรก็ดีหรือว่าเกษตรกรเองก็ดีจะต้องมองมองห่วงโซ่อุปทานและห่วงโซ่คุณค่าออก
อืม ครับ อือฮึ
เพราะถ้าเป็นแบบนั้นเสร็จปุ๊บเราจะพึ่งพ่อค้าคนกลางน้อยลง
ครับ
แล้วเราจะสามารถรวมกลุ่มกัน
อือฮึ
ตามที่เราบอกว่าอยากจะมีเกษตรกรที่สามารถรวมกลุ่มกันแล้วยั่งยืนได้เนี่ยมันก็จะกระจายกันมากยิ่งขึ้น
ครับ อือฮึ ครับ
โดยเฉพาะเทคโนโลยีที่มาใช้เนี่ยผมเชื่อว่าประเทศไทยให้งบประมาณในการสนับสนุนเทคโนโลยีกับสถาบันอุดมศึกษาต่างๆนี้เยอะอยู่แล้วแต่ว่าการที่จะเข้ามาใช้เนี่ยถ้าเกษตรกรเข้ามาใช้แบบเป็นเป็นตัวตัวบุคคลเนี่ย
อือฮึ ครับ อืม
มันก็จะลำบาก
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้ามีแบบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานรัฐสถาบันอุดมศึกษา
อือฮึ ครับ
และก็กลุ่มของเกษตรกรเอง
ครับผม
แล้วผมคิดว่าเมื่อวันนั้นมาถึงเนี่ยเกษตรกรไทยก็จะสามารถยืนอยู่ได้
อือฮ
โดยึการสนับสนุนจาก อีกอันหนึ่งเราต้องยอมรับว่าตอนนี้ ประเทศไทยเข้าสู่ aging จริงๆแล้ว
ครับ
พิษณุโลกเนี่ยแน่นอน aging จริงๆแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝากความหวังไว้เกษตรกรรุ่นใหม่ที่จะเป็นนวัตกรเกษตรเนี่ยแหละว่าคนกลุ่มนี้เขาจะมีมุมมองว่าการกลับมาพัฒนาอาชีพของที่บ้านเนี่ยน่าจะเป็นต้องเป็นทางเลือกที่สำคัญกว่าการไปทำงาน
อืม ครับ อืม ครับ อือฮึ ครับ เนาะ
ในในเมืองก็ได้ถ้าเป็นแบบนี้เราก็จะสู่ความมั่งคั่งปลอดภัยและยั่งยืนต่อไปได้ครับผม
ครับ ครับ คือเราจะได้ยินคำว่า Smart Farmer
อ่า
อ่าใช่
อ่าเป็นการจับกลุ่มรวมกลุ่มของเกษตรกรรุ่นใหม่
รุ่นใหม่
เออ ที่เขาอยากจะมาพัฒนา แต่ว่าบางทีเนี่ย จากที่เราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับพวกเขา บางทีเขารู้สึกว่าท้อแท้เหลือเกิน กับบางทีเนี่ยผลผลิตมันก็ราคาตกต่ำอย่างนี้เนี่ยใน
อ่าใช่ครับ
ในเรื่องของผลผลิตที่บางทีเนี่ยออกมาแล้วมันก็แย่งกันปลูก แย่งกันขายเนี่ย มันจะมีการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้บ้างไหมครับ อืม ที่จริงแล้วอะ
จริงๆแล้วในในในภาพนี้เนี่ยเราอยากให้ ผู้เข้ามาร่วมอบรมเนี่ยเกษตรกรเนี่ยได้เห็นภาพนะว่าเราไม่จำเป็นต้องทำตามกระแสของเทรนด์มากยิ่งขึ้น
อืม ครับ
เรายังเปิดโอกาสให้เขาเห็นภาพว่าวัตถุดิบทางการเกษตรมีหลากหลาย
ครับ
และโอกาสในการที่เขาจะแปรรูปผลผลิตของเขาเนี่ยหรือช่องทางอยู่เนี่ยมันมีเรื่องของออนไลน์มากยิ่งขึ้น
ครับ อือฮึ
ในการอบรมเนี่ยก็มีหนึ่งในการที่จะสร้าง ความรู้ให้เขาในเรื่องของการที่จะทำช่องทางการขายการตลาด
ครับ อือฮึ
คือจริงๆแล้วจริงๆแล้วเกษตรกรบ้านเราได้รับการปลูกฝังเรื่องการ การทำสหกรณ์การการคิดรายได้การทำต้องการช่องการตลาดมานานแล้วเพียงแต่ว่าเขาไม่ไม่ถูกนำไปใช้อย่างถูกต้องเพราะฉะนั้นเราก็จะมีทีมอาจารย์ที่เข้ามาช่วยทำให้เขาให้เห็นภาพว่าจริง
ครับ อืม ครับ อืม
ๆ แล้ว สิ่งสำคัญที่อยู่รอบตัวเขาคือการ พยายามทำ คิด หารายได้ แล้วก็ในเรื่องของการทำบัญชีรายได้อันนี้คือสิ่งสำคัญก็เป็นสิ่งที่เราจะพยายามที่จะเอาองค์ความรู้ที่มันสำคัญจริงๆปลูกฝังให้เกษตรกรนำไปใช้ได้ถูกต้อง
อืม ครับ อืม ครับ โอ้โฮดีมากๆครับ
นะครับ
ประเด็นของการเสวนาหรือว่าหัวข้อเหล่านี้เนี่ย ทุกวันมีการเปลี่ยนแปลงกันไปเรื่อย ๆ ไหมครับ
อ่า
แต่ละวันหรือว่ายังไงครับ
ตามมีหัวข้อทั้งหมดอยู่ ห้าหก หัวข้อใช่ไหมครับอ่ามีมีหัวข้อที่แน่เรื่องของอ่าการผลิตทุเรียน
อา ครับผม
ซึ่งอันนี้นะครับเราจะเอาศิษย์เก่าของคณะเกษตรเองแหละครับที่ตอนนี้เขาทำทุเรียนอยู่ที่พิษโลกเนี่ยนะครับ
อืม ครับ ครับผม
ที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะครับเราจะเอามาเล่าให้ฟังว่า success case เป็นยังไงแล้วก็จะมีอาจารย์คณะเกษตรเองให้ความรู้เพิ่มเติมว่าการเตรียมดินการปรับปรุงดินต่างๆนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการใช้
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
ดิจิทัล สำหรับการบริหารธุรกิจเกษตรที่เราร่วมมือกับเดป้านะครับ
อือฮึ ครับผม
แล้วก็ยังมีเรื่องของพรบทุเรียนเรื่องของการบริหารจัดการธุรกิจการเกษตรซึ่งซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเน้นแต่ว่าผมเสริมอาจารย์กฤษดาเจษฎาเมื่อกี้นิดนึงนะครับว่าในแนวทางในการพัฒนาของเกษตรเนี่ยจริงๆถ้าการเข้ามาร่วมงานเนี่ยเราอยากเชิญชวนให้ทั้งผู้ปกครอง
ครับ ครับ อืม ครับ
ที่ที่มีลูกกำลังจะเรียนจบมัธยมเนี่ยครับแล้วก็ประชาชนทั่วไป
อืม ครับ
ได้มีโอกาสเพราะว่าจริงๆอ่ะหลักสูตรเราไม่ได้อยากให้เด็กเห็นอย่างเดียวครับเพราะว่าผู้ปกครองมีส่วนอย่างมาก
อืม
ในการที่จะสนับสนุนลูกหลานของท่านเข้ามาเรียนท่านจะได้รู้ว่าถ้าส่งลูกหลานของท่านมาเรียนเกษตรแล้วไม่ได้หมายความว่าจะกลับไปทำแล้วเหมือนเดิมที่ท่านทำนะครับเพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะตอนนี้เราต้องมองว่าการทำเกษตรนะครับ
ครับ ครับ
เราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่างนั่นหมายความว่าเราผลิตเราไม่จำเป็นต้องแปรรูปก็ได้
ครับผม อืม
บางครั้งเราอาจจะเก่งคนละอย่างแต่การที่มาร่วมแล้วเห็นมุมมองบางครั้งเราอาจจะรู้ว่าเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองเก่ง
ครับ ครับ
อันไหนที่ไม่เก่งอย่าไปทำเพราะมันเสี่ยงเราหาคนที่เก่งมาร่วมมือกับเราถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเสร็จปุ๊บสิ่งสำคัญที่สุดคือเราแชร์
อือฮึ ครับ
แชร์ benefit ก็คือแชร์รายได้จากกำไรเนี่ยอย่างเท่าเทียมกันในสิ่งที่ตัวเองทำถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเราจะอยู่ร่วมกันได้เป็นสังคมเป็นชุมชนเกษตร
อือฮึ อืม
ที่เราเคยบอกว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนเป็นสหกรณ์แต่ถ้ามาจากหลักคิดเนี้ยสิ่งต่างๆทั้งวิสาหกิจชุมชนทั้งสหกรณ์เนี่ยมันจะยั่งยืนครับผมครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวนี้เราเห็นเนาะมันมีนวัตกรรมเข้ามา support ภาคการเกษตรเยอะมากๆ มีโดรน
อ่า
มีอะไรที่แบบว่าจะลดจำนวนคนที่จะเข้ามาทำไร่ทำนาในสวนของเราเนี่ย แต่ว่าผลผลิตมันกลับได้เยอะกว่า
อืม
อันนี้ถือว่าดีมากๆนะฮะ พูดถึงไฮไลท์แล้วในงานนะฮะ มีอะไรที่ควรจะต้องมาช็อปชิมหรืออะไรอย่างเงี้ย อยากจะแนะนำมีอะไรไหมครับ
ตลาดนัดเกษตรของเรานี่เป็นอะไรที่ทุกคนอยากมาทุกปีนะครับเพราะต้นไม้เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจะมาจับจ่ายซื้อของ
อืม อา ครับ ครับผม ปีก่อนๆไม้ด่างเต็มไปหมดเลย
อ่าช่วงที่เป็นโควิดก็จะมีแบบคนมาใช้ต้นไม้เหล่านี้เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็จะมีอาหารมี
ครับอืม ครับ
กุ้ยช่ายทอดอ่าที่ทุกคนชอบมาต่อแถวซื้อของกินกันนะครับ
ครับผม อืม ครับ
ครับ
นี่เลย
แล้วก็ปีนี้อย่างที่เมื่อกี้พูดถึงเทคโนโลยีเนาะ
ครับ
เรามีโดรน
อ่า
simulator เรามี
อืม
เทคโนโลยีเสมือนจริงอย่างที่บอกก็คือนำโดรนมาไม่ว่าจะเป็นโดรนภาคการเกษตร
ครับ
โดรนที่ใช้ในการทำอะไรบ้างนะฮะในการสำสำรวจ
อือฮึ
ทำแผนที่
พื้นที่ทำ
ครับ
และที่
แผนที่
ผม
สำคัญที่สำคัญปีนี้ครับเราได้รับความร่วมมือจากบริษัทเอกชน
ครับ
ดี เจ ไอ กับบริษัทที่ทำโดรนว่าจะมี simulator แบบกับเวลาห้อง simulator ของนักบินนะครับลองฝึกโดรนโดยใช้โปรแกรม
อะฮะ อ
simulator ครับ
ื
เด็กๆน่า
ม
อ่า
จะสนใจ
ดีมาก
แล้วไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งครับจะเสริมจากเจษฎาก็คือว่าในงานเนี่ยครับนิสิตคณะเกษตรที่อยู่ตามชมรมต่างๆครับ
ครับ
เขาจะมีบูธของเขาในการที่จะมาบอกว่าที่เขามาเรียนคณะเกษตรนอกจากเรียนในชั้นเรียนแล้วเนี่ยเขาได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง
กิจกรรมอะไรบ้าง
ซึ่งมีมีบางกลุ่มเขาทำไข่อินทรีย์มีบางกลุ่มเขาทำปลาบางกลุ่ม
อ๋อ
อืม
เขาทำเห็ดอย่างเงี้ยครับ
แปรรูปอาหาร
อ๋อมีกระบวนการแปรรูป
ครับ
ใช่ครับอันนี้ก็จะมีกลุ่ม
ที่เด็กๆก็คือลองเรียนลองทำ
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นกิจกรรมเขาจะมาโชว์ทำบูธว่ามีเกี่ยวกับอะไรเพราะฉะนั้นผมถึงผมถึงเชิญชวนให้ผู้ปกครองหรือประชาชนทั่วไปเข้าไปดูว่าไปเรียนเกษตรไม่ใช่แค่นั่งเรียนในห้องเรียนนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีกิจกรรมในระหว่างเรียนแล้วที่สำคัญคณะเกษตรให้บูธนะครับเป็นเป็นร้านค้าสำหรับเด็กพวกนี้ที่จะขายสินค้าของเขาด้วยเพราะฉะนั้นก็ประชาสัมพันธ์ว่าจะได้เห็นว่าลูกหลานของท่านเข้ามาแล้วเนี่ยจะมีทักษะอะไรทำอะไรเป็นมีมุมมองในของธุรกิจเกษตรยังไงครับผม
ด้วย อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ที่มากกว่าผู้ปกครองครับก็คือนักเรียนมาแล้วคุณครูครับ
อ่
อื
คุณครูแนะแนวสำคัญ
า
มเอิญ
มากเพราะว่าคุณครูแนะแนวจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ช่วยผลักดันสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กมาเรียนรู้ด้านการเกษตรมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ อืม ครับผมต่อไปนี้นะฮะมุมมองด้านการเกษตรเนี่ยมันจะไม่ใช่อะไรที่อ่ะเดี๋ยวเลือกไว้ก่อนอีกต่อไปเพราะว่าแน่นอนในอนาคตเนี่ยในเรื่องของภาคการเกษตรเองมันจะมีการขับเคลื่อนที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นเลยแหละ
ครับ
แล้วก็รายได้ของแรงงานกลุ่มนี้เนี่ยจะมาลำดับต้นๆเลยอันเนี้ยอยากจะให้ทุกคนนะฮะลองเข้ามาลองเข้ามาศึกษากิจกรรมเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมเลยไปเที่ยวกันในช่วงนั้นเชิญครับ
ก็ในงานนี้นะครับจริงๆแล้วหลักเกษตรเราไม่ได้จัดแค่คณะเดียว ในห้วงเวลาของช่วง สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ เนี่ยเราเป็นเราจัดพร้อมกับในเรียกว่า
ครับ
Sci-Tech Cluster ซึ่งมีทั้งคณะวิทยาศาสตร์หลักเลย
อือฮึ
ซึ่งเป็นสัปดาห์วิทยาศาสตร์
ครับ อือฮึ
เรามีคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับก็จัด Open House เหมือนกันเรามีคณะของเราคณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
มีคณะสถาปัตย์ร่วมด้วยใช่ไหมครับมีทางด้านบูธของทางสายการแพทย์เข้าไปออกบูธ
สถาปัตย์
ครับ
ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ด้วย ก็อยากเชิญชวนให้นักเรียนนะครับ นักศึกษานะครับ แล้วก็ผู้สนใจเกษตรกรผู้ประกอบการนะครับ ได้เข้ามาดู facility ของเราว่าจริงๆแล้วมหาวิทยาลัยนเรศวรอยู่คู่กับจังหวัดพิษณุโลกมา
ครับ
สามสิบสาม ปีเข้าสู่ สามสิบสี่ปีแล้วนะครับ
ครับ
ก็อยากให้ให้เห็นว่า มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเสริมศักยภาพให้กับนักเรียนได้
อืม ครับ
โดยเฉพาะบริบทของด้านวิทยาศาสตร์แต่ในภาคการเกษตรเราก็อยากฝากเอาไว้ว่าอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้นำเอาองค์ความรู้ด้านการเกษตรเนี่ยได้ไปใช้จริง
ครับ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่อยู่กับเราตั้งแต่
ครับ
ต้นตั้งแต่กำเนิดเลย
อืม ครับ
นะครับโอเค
นะฮะอ่ะอีกคนหนึ่งครับเชิญครับ
ครับก็ก็จริงๆงานของเราก็อยากเชิญชวนนะครับว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ นะครับก็เชิญทุกท่านนะครับเข้ามาดูว่า อนาคตนะครับในการทำเกษตรเนี่ยมันควรจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับเพื่อจะได้เราจะได้มีการเปลี่ยนมุมมองเกษตรว่าต่อไปเนี่ย เราจะไม่ไม่ใช่เกษตรกรที่ผลิตวัตถุดิบทางการเกษตร
ครับ
แต่เราจะเป็นนวัตกรที่ผลิตอาหารเกษตร
ครับ
นะครับตลอดจนห่วงโซ่อุปทานเขาเลยแล้วอยาก
อืม
โดยเฉพาะวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด อยากให้นักเรียนอยากให้คุณครูหรือผู้ปกครองเข้ามาดูว่าการการจัดการเรียนการสอนในคณะเกษตรมหาลัยนเรศวรเนี่ยครับเรามีส่วนที่จะนำการเกษตรไทยไปสู่ความมั่งคั่ง
อืม
ปลอดภัยและยั่งยืนได้ยังไง
ครับ
ส่วนประชาชนที่สนใจธุรกิจเกษตรทั่วไปนะครับในวันที่ยี่สิบสองยี่สิบสามนะครับจะมีการอบรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดิจิทัลเรื่องของการบริหารจัดการธุรกิจเกษตรเรื่องของ
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
การปลูกทุเรียนนะครับพรบทุเรียนต่างๆพวกนี้นะครับเราก็จะมีการอบรมฟรีนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามาร่วมเพื่อเราจะมีมุมมองด้านอาหารเกษตรนะครับที่ที่ไปในทิศทางเดียวกันที่จะนำประเทศไทยไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูงครับ
ครับ อืม ครับ อืม ครับผม ต่อไปนี้คือเรียกกระดูกสันหลังไม่ได้แล้วไหมฮะ เพราะว่าปกติเนี่ยเราก้มกันตอนนี้คือนี่ บังคับโดรนเออ
ใช่ครับ
นะฮะ ไฮเทคขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับ อยากให้คุณเนี่ยไปกับบุตรหลาน หลายคนบอกว่า เอ๊ะ เขาอยากเรียนอะไรก็ปล่อยให้เขาเรียน แต่เขาอยากจะเรียนอะไรเนี่ยก็ต้องสบายใจกับครอบครัวเองด้วย
ครับ
เพราะว่าถ้าเราได้ไปเห็นแล้วเนี่ยมันเป็นการเปิดประสบการณ์เราเลย เราจะได้รู้ว่า เอ๊ะ ภาคการเกษตรในปัจจุบันนี้เนี่ยมันก้าวไปสู่โลกอนาคตเนี่ยมากๆเลยนะฮะ วันนี้ขอบคุณมากๆครับทั้งสองท่าน
ขอบคุณครับยินดีมากครับครับ
ที่มาบอกถึงเรื่องราวดีๆ แล้วก็กิจกรรมกันนะครับ